ถามเรื่องช่วงล่างของรถนะครับ ส่วนตัวผมแยกได้แค่ประมาณแข็งกับนุ่ม ก็เลยมาถามว่า 1. อยากทราบกับนิยามพวกแข็งนุ่มโยนย้วยกระด้างแน่นหนึบเด้ง feeling มันต่างกันยังไงครับ มีตัวอย่างของรถไหมครับ ที่สอดคล้องกับนิยามที่ว่า
แข็งให้นึกถึงมินิ
อืม
มินิอะไรก็ตามแต่ whatever คือแข็ง
อ่า
ครับ
นุ่มเหรอ ส่วนใหญ่เป็น
ครับ
SUV ทั่วๆไป
อืม
นุ่มก็คือหลักๆ พวกรถจีนทั้งหลายจะนุ่มและจะติดนิ่ม
ครับ
นี่นี่
แล้วก็โยน
เออ
โยนก็คือเวลาที่เปลี่ยนเลนกระทันหันหรือตีโค้งออกเยอะมันก็จะโยน คือรถจะโยนออกข้างอย่างนี้ให้นึกถึง
ครับ
อืม
Haval H6 ตัว
รุ่นก่อนหน้านี้ก่อนไม่ได้
รุ่นก่อนหน้านี้
อ่
เชน
แล้วนึกถึงพวกรถตู้แนวสูงๆไว้
า ครับ
อันนี้คือโยน
จริงๆ อย่างเซเรน่าก็ไม่อยากจะเรียกว่าโยน แต่แค่ว่ามันเอียงเยอะ
อืม
ครับ
ถ้าโยน
เซน่ามันอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้อยู่เอออย่างนี้
ถ้า
โอ้ย
ไม่ใช่
อันนั้นมัน
มัน
ไม่ใช่
roller coaster ไม่ใช่
แค่อย่างนี้มันแค่อย่างนี้
แต่มันมีรถบางคันที่มันโยนอย่างนี้มีไอ้พวกรถที่มันเซ็ตช่วงหน้ามันนิ่มๆเท่าไหร่
เออ
อืม
ย้วยจำได้ว่ามีรถไฟฟ้าคันหนึ่งที่เราขับเมื่อไม่นานมานี้แล้วแม่งย้วยที่สุดเลยอะ
อืม
ย้วยนี่คือไปหลายแกน
แบบมึงจะหวืออย่างเงี้ยเลยเงี้ย
คือล้อแต่รถจะอืมอืมอืมอย่างเงี้ย
มันก็มีหลาย
อืม
นึกถึงระบำหน้าท้องอินเดียย้วย
คันที่เป็นไง
เอ
เนี่ย
ประมาณนั้น
ะ
กระด้างกระด้างนี่ให้นึกถึงว่าแบบเวลาที่ผ่านพวกรอยต่อหลุมบ่อลูกระนาดต่างๆมันตึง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 อะไรเงี้ยป่ะ
ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ
มาตราสองเนี่ยถือว่ากระด้าง
โห
มาด้านสองกระด้างกระด้างในความเร็วต่ำแต่
อ่า อ่า
อ่า
หนึบและมั่นใจในความเร็วสูง
อ่า อ่าอ่า
นี่ไงแน่นก็คือช่วงแรกที่รู้สึกว่ารถมันจะแน่นไปทั้งคันอ่ะ
อ่า
welding มันแน่นแล้วไปเป็นก้อน
อืม
Welding คือการเชื่อมตัวถังเนี่ยแล้ว
อ่า
มันจะแน่นแล้วไปเป็นก้อนแล้วมันไม่ใช่แค่แน่นเนี้ยช่วงล่างมันก็จะรู้สึกว่าแน่นแล้วมันแน่นเนี่ยตามมาด้วยคำว่าหนึบ
อืม
feeling หนึบให้นึกถึงตอนที่คุณเคี้ยวพวกหมากฝรั่งเนี่ยแล้วก็มันหนึบหนึบอะไรเงี้ยหรือคุณปั้นขี้มูกตอนที่คุณแบบมีน้ำมูกอยู่อะไรเงี้ยมันจะเป็น
โอ้
feel ประมาณนั้นนั่นคือหนึบ
ฟอร์ดโฟกัส
โฟกัสได้มาสด้า
อ่า
อืม
3ตัวก่อนๆได้
เชฟโรเลตโซนิก
อ่า
เชฟโรเลตโซนิกเชฟโรเลตออปตรา
อ่า
อืม
ไออย่างเงี้ยหนึบแน่แล้วก็มี
เนิบ
ไม่แข็งไม่นุ่มแต่ไปด้วยกันแบบเนี้ยเป็นแพ็กเกจอะ
แนวรถสปอร์ตหลายๆคัน
เออ
รถสปอร์ตมัน
อืม
มันจะเป็นตระกูลพวกรถ
ต้องไปตามนั้นอยู่แล้ว
high performance อ่ะ
high performance ส่วนใหญ่
อืม
เด้งนึกถึงรีโว ช่วงหลังดีดปากปากแล้วก็ไม่ใช่รีโวอย่างเดียวดีแม็กดีแม็กก็มีดีแม็กก็ดี
คือมันไม่ได้ คือมันไม่ได้เบา
อ่า
ปากปากปากเงี้ย
คือมันไม่ได้เบาแล้วปึ้งปึ้งแบบแข็งแต่มันจะปุ๊บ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 อย่างเงี้ย
แล้วมัน จะมากระแทกที่หลังอะไรอ่ะ
มันจะเบาช้าๆเออ
เบาช้าๆแต่แรงกระแทกมันจะแรงแล้วปั้งขึ้นมาแล้วมันจะสะเทือนขึ้นมาถึงตูดเรา
ครับ
เออ
แล้วมันจะสะเทือนไปถึงกระดูกหลังเราด้วยประมาณนั้น
อืม เออ